ปวดหัว ปวดหลัง ปวดขาหนีบ เป็นคนท้องสารพัดจะปวด แต่อาการปวดแบบไหนบ้างที่อันตราย แม่ท้องต้องรู้นะคะ ก่อนจะไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง อย่าลืมแวะกดไลค์ตรงนี้ เป็นกำลังใจทีมงานกันนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้ร่ำรวยแข็งแรงกันทุกท่านเลยค่ะ เพราะการตั้งครรภ์ทำให้ร่างกายและฮอร์โมนของคุณแม่เปลี่ยนแปลงไป สิ่งที่ตามมาคืออาการปวดที่เกิดขึ้นตามร่างกาย หากเป็นอาการปวดคนท้อง เช่น ปวดหลัง ปวดขาหนีบจากการแบกท้องที่ใหญ่ ก็ไม่ใช่เรื่องน่ากังวลนักค่ะ แต่หากมีอาการปวดต่อไปนี้แล้วก็
Okay.
อาจเป็นสัญญาณอันตรายนะคะ จะมีอะไรบ้างมาดูกันเลย หนึ่ง ปวดท้องช่วงบนด้านขวา หากคุณแม่มีอาการปวดท้องช่วงบนทางด้านขวา อาจเกี่ยวข้องกับภาวะครรภ์เป็นพิษ ซึ่งเชื่อมโยงกับความดันโลหิตสูง และมีโปรตีนในปัสสาวะ หากคุณแม่ท้องมีอาการนี้ ต้องรีบไปพบคุณหมอและเฝ้าระวังอาการอย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะว่าเสี่ยงต่อการคลอดก่อนกำหนดได้ สอง การปวดท้องคล้ายปวดประจำเดือน ลักษณะการปวดแบบนี้เกิดจากการหดรัดตัวของมดลูก คุณแม่จะรู้สึกคล้ายๆกับการปวดประจำเดือน โดยอาการปวดนี้จะมาไม่ถี่ และมักจะปวดท้องแป๊บๆแล้วหายไป โดยปกติไม่ต้องกังวลมากนัก แต่หากคุณแม่ท้องแก่ และมีอาการปวดจากการหดรัดของมดลูกบ่อย และถี่มากผิดปกติ ให้รีบไปโรงพยาบาลค่ะ สาม ปวดท้องในไตรมาสแรก หากคุณแม่มีอาการปวดท้องในไตรมาสแรก อาจเป็นไปได้ว่ามีการตั้งครรภ์นอกมดลูก ที่ตัวอ่อนซึ่งเกิดจากการปฏิสนธิของไข่และอสุจิ ไปฝังตัวนอกโพรงมดลูก หรืออาจเกิดจากเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ ยิ่งถ้าปวดท้องข้างเดียวบริเวณใต้ช่องท้อง ก็ต้องรีบปรึกษาคุณหมอเลยนะคะ สี่ ปวดท้องรุนแรงในไตรมาสสาม หากคุณแม่ท้องในไตรมาสนี้มีอาการผิดปกติ ต้องรีบไปหาคุณหมอด่วนนะคะ โดยเฉพาะอาการปวดท้อง คนท้องมีโอกาสเสี่ยงหลายๆอย่าง เช่น รกลอกตัวก่อนกำหนด คือการที่รกที่เป็นแหล่งออกซิเจนและสารอาหารของลูกเกิดภาวะลอกตัว ทำให้เกิดอาการปวดท้องอย่างรุนแรง ซึ่งเป็นอันตรายมากๆ แม่ท้องต้องไปพบแพทย์ทันทีนะคะ หากคุณแม่ท้องมีอาการเหล่านี้ หรือมีอาการปวดคนท้องที่มากกว่าปกติ อย่านิ่งนอนใจนะคะ เพราะอาจเกิดความผิดปกติกับลูกในท้องได้ ไปหาคุณหมอ และเข้ารับการตรวจจะสบายใจที่สุดค่ะคุณแม่ ทุกอาการอาจอันตราย รีบรักษาให้หายเพื่อลูกในท้อง อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร